ยกกระจกลงทุกบาน ยกกระจกลงทุกบาน ดับเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ คนขับเอากุญแจวางไว้บนหลังคาเอากุญแจวางบนหลังคาให้รถให้ตำรวจเห็นชัดเจน คนในรถคนในรถชูมือออกนอกตัวรถ ชูมือออกนอกตัวรถทั้งสองมือ คนขับใช้มือขวาข้างถนัดเปิดประตูออกจากด้านนอก เปิดออกมาช้าๆ คนขับถอยออกจากห่างจากตัวรถ ถอดหมวกถอดหมวก เอามือซ้ายดึงชายเสื้อขึ้น คนในรถยกมือไว้ สูงสูงสูงอีก หันหลังมา ไปหันช้าๆปืนใช้มือคีบปืนลงช้าๆ ถอดเลยถอดเลยยกมือขึ้นยกมือขึ้น เอามือประสานกันวางไว้บนศีรษะ ถอยหลังมาถอยหลังมา อีก เอาอีก ในรถยกมือไว้ ในรถยกมือไว้ในรถยกมือไว้ ยกมือให้เห็น
ช่องว่าง
คนด้านข้างคนขับ ใช้มือขวาเปิดประตูออกมาจากทางด้านนอก
อ่า
ประกอบการฝึกเลย
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ภาพออกมาเป็นไง ใช่ไหม
เอามือซ้ายดึงชายเสื้อขึ้น
คือ
ถอดเสื้อถอดเสื้อ ยกมือขึ้นยกมือขึ้น เอาตัวไปทางขวาช้าช้า ช้าช้าพอ
ครูครูเกครูพาเดี๋ยว
เอามือประสานกันวางไว้บนศีรษะ
เดี๋ยวไปตั้งจุดตรวจตรงนู้นให้เห็นเลยเดี๋ยวจะยกกำลังไปแล้วก็ครูพาสอนตรงนั้นแป๊บนึงแล้วก็เริ่มเลยเนาะเอากำลังไปจัดเลยก็แล้ว
ถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยยาวๆช้าๆ ถอยหลังมาก้าวยาวๆอีกอีก
เอากำลังไปจัด เอาท้ายลงยุบ
เอามาอีก
ผู้พาอยู่ไหน
ถอยมาถอยมา มาอีก
เดี๋ยวไม่บอก
พ่อพ่อของไป
เรียกบนรถมา
อย่าคนบนรถอ่ะอย่าคิดขัดขืน อย่าคนบนรถอย่าคิดขัดขืนอย่าคิดสู้ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าคิดขัดขืน
ดูขอบ ขอบปูเลยนะครับ
ไอ้คนในรถอ่ะไอ้คนในรถอ่ะลงมา
หยุดชุดหนึ่งแล้วก็สไลด์พายชุดหนึ่ง รอชุดหนึ่งปืนแนวปืนแนวหนึ่งตรงนั้น หยุดรอชุดหนึ่งปืนแนวปืนแนวหนึ่งตรงนั้น ตรวจยังไงถึงจะปลอดภัย เอออย่างเงี้ย เราชี้ได้คนคนโลกอะชี้ได้ใช่ไหมอ่า เคลียร์ไหมเคลียร์
เคลียร์
เคลียร์
เก็บของกลาง
อ่า อ่ะ เสร็จแล้วมาเก็บอุปกรณ์